วันนี้เฟิร์นจะ เดินทางไปชมการแข่งขันระดับโลกนะคะ ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนั่นคือ Jet Ski World Cup นั่นเองค่ะค่ะ วันนี้เฟิร์นก็เดินทางโดยเจ้านี่จ้า Horizon สามร้อยซีซี เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่า ไป
ก่อนออกเดินทางนะคะ เฟิร์นก็มาเปลี่ยนยางค่ะ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี Mobli City นะคะ เอส ซี ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นยางที่เหมาะกับรถสกูตเตอร์โดยตรงเลยค่ะ ยาง ไอ อาร์ ซี เอส ซี ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ยางที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง โดยมีจุดเด่นในเรื่องของการรีดน้ำออกจากหน้ายางได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีบางช่วงที่แบบเราก็เหยียบแอ่งน้ำบ้าง เกาะถนนได้อย่างดีนะคะ ลายหน้ายางเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะในช่วงที่แบบมีทางโค้งขึ้นเขาก็ยึดเกาะได้ดี แล้วก็เข้าโค้งได้ดีพอสมควรเลยค่ะ ก็เป็นยางอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆหรือพี่ๆนะคะที่ใช้งานรถสกูตเตอร์นะคะ นี่เลยจ้ะก็เป็นยาง ไอ อาร์ ซี เอส ซี ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ร้านขายยางชั้นนำใกล้บ้านทุกคนเลยจ้ะทริปของเฟิร์นวันนี้นะคะ ก็จะไปหาดจอมเทียนค่ะ เดินทางจากปทุมธานีนะคะ ระยะทางรวมทั้งหมดเนี่ยไปกลับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรจ้ารับชมการแข่งขันเจ็ตสกีจบแล้วค่ะ ก็มานั่งชิลดื่มกาแฟสักแก้วก่อนเดินทางกลับค่ะ ครั้งนี้นะคะเฟิร์นก็ต้องขอขอบคุณยาง ไอ อาร์ ซี นะคะ Mobli City ค่ะ ที่มอบประสบการณ์ในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ